วันนี้ผมจะมารีวิวครับมีดครับ Browning FA46 สวัสดีครับอยู่กับผมแสงนายครับกับช่อง MIYUKI Knife ครับช่องที่จะพาท่านมาเจอกับมีดสวยๆงามๆจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับใครที่เข้ามาชมช่องเราเป็นครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับโปรโมชั่นดีๆสินค้าดีๆสินค้าใหม่ๆจากทางร้านของเรานะครับวันนี้ครับผมก็มาอยู่กับ Browning อีกแล้วนะ Browning ก็ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า FA46 นะครับตัวนี้มีความสวยงามทีเดียวสำหรับ Browning ใครที่รู้จักกันดีอยู่แล้วก็คงรู้จักกันดีอ่ะ ก็เราก็รีวิวกันไปหลายรุ่นหลายตัวละกับ Browning นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งก็ย้ำอีกครั้งใครที่ซื้อสินค้าแบรนด์ก็ต้องซื้อจากร้านที่มั่นใจได้นะครับเพื่อที่จะไม่เจอสินค้าลอกเลียนแบบนะครับโดยตัวกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นรูปปืนนะครับเพราะว่าจริงๆ Browning เป็นแบรนด์ของปืนนะครับอันนี้เป็นรูปโลโก้ของเขานะครับที่เป็นรูปกวางนะเดี๋ยวเราแกะออกมาเลยแล้วกันก็สไลด์ออกมาแบบนี้สวยงามมากครับลายของเกล็ดงูนะครับ <laughs> อารมณ์เหมือนเกล็ดมังกรหรือเปล่าจริงๆใครที่คุ้นเคยกับรุ่น FA18 นะครับก็คงคุ้นเคยกับรุ่นนี้หน้าตาคล้ายๆกันกับเจ้า FA18 นะครับตัวนี้ FA46 ก็ตัว body เป็นโลหะทั้งหมดนะครับไม่มีส่วนไหนเป็นพลาสติกนะครับอ๋อมีตรงข้างบนนี้นะครับเป็น ABS นะครับมีไว้เพื่อกันลื่นนะครับคล้ายๆ FA18 เหมือนกันเดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบๆตัวข้างหลังมีที่เหน็บกับกางเกงให้นะครับโดยตัว shape เนี่ยโค้งนะครับทำเป็นแบบคล้ายๆเนี่ยเกล็ดงูเกล็ดมังกรอะไรสักอย่างหนึ่งนะตรงท้ายมีที่กระแทกกับก้อนหินนะครับกระแทกกับกระจกนะครับแล้วก็ตัวนี้มีมีดอีกเล่มหนึ่งนะครับสำหรับตัดเชือกตอนเปิดก็จะเป็นระบบแบบ flipper นะครับ เด้งเลยนะครับมีโลโก้ Browning นะครับระบบ flipper คืออะไรนะครับ flipper ก็คือกดตรงนี้นะครับแล้วก็มีดก็จะเด้งออกไปนะ ระบบการล็อกครับเรียกว่าระบบแบบ liner lock liner lock ก็คือผมรีวิวกันมาหลายคลิปแล้วล่ะใครที่ติดตามช่องของเรานะก็คงรู้จักกันดีนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เขานิยมกันมากเลยกับการทำแบบเป็น liner lock นะครับแล้วก็การเปิดแบบ flipper นะครับ liner lock ก็คือการล็อกมีดแบบมีเดือยขั้นไปขั้นตรงกลางนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ใบมีดเนี่ยตีกลับนะหลายๆคนก็สงสัยกลัวว่าใบมีดจะตีกลับมาเข้ามือหรือเปล่าล็อกแน่นไหมนี่ล็อกแน่นเลยนะครับแน่นมากการเก็บนะครับก็ไม่ยากครับก็จะมีเดือยอย่างนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเว้าเราก็แค่เอานิ้วโป้งนะครับแล้วก็ปัดตัวเดือยนะครับไปทางด้านซ้ายนะครับแล้วมันก็จะพับลงได้ แบบนี้เลยนะครับตัวนี้การเปิดได้อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือการเปิดแบบ thumb stud นะครับ thumb stud ก็คือจะมีเดือยขึ้นมาตรงข้างบนหัวมีดตรงนี้ทีนี้เราก็ใช้นิ้วโป้งนะครับปัดตัว thumb stud ขึ้นไปแค่นั้นเองนะครับก็เป็นการเปิดอีกรูปแบบหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้เด้งเหมือนแบบตัว flipper นะครับก็คือเราต้องใช้แรงดีดจากมือด้วยนะครับสะบัดขึ้นไปแล้วก็เปิดนะครับผมอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่เวลาตั้งกล้องให้ดูแล้วมันเห็นไม่ชัดนะครับนี่ทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูสเปคกันดูนะครับสำหรับเจ้า FA46 ตัวนี้นะครับความยาวเต็มนะครับจะอยู่ที่ 21 เซนนะความยาวของใบมีดนะครับจะอยู่ที่ 9 เซนความกว้างของใบมีดครับจะอยู่ที่ 2.7 เซนก็คือส่วนโซนนี้นะครับส่วนความหนาของใบมีดครับอยู่ที่ 3.3 มิลก็ถือว่าหนาทีเดียวนะครับสำหรับตระกูล FA ทำใบมีดมาค่อนข้างหนานะจะได้ความคงทนแล้วครับใบมีดนะครับก็จะเป็น 440C นะครับ 440C เนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่เป็นเทคโนโลยีนะครับเป็นนวัตกรรมที่ทางเยอรมันเป็นคนคิดค้นขึ้นมาผมก็ได้รีวิวไปหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะครับยังไงก็ตามไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับซึ่งย้ำกันแค่ว่าเหล็กชนิดนี้นะครับจะไม่เป็นสนิมนะครับคมทนคมนานกันเลยทีเดียวส่วนค่าความแข็งครับตัวนี้ค่าความแข็งจะโดดกว่าเพื่อนเลยครับอยู่ที่ 59 HRC ครับความแข็งค่าความแข็งจะค่อนข้างเยอะนะครับส่วนน้ำหนักสุทธิครับจะอยู่ที่200 กรัมนะครับก็จะเบากว่า FA18 นะครับกับรุ่นที่รีวิวมาก่อนหน้านี้ครับคือ FA18-1 นะครับตัวนั้นจะหนักกว่าตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะก็เหมาะสำหรับพกพาน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอตอนนี้นะครับแล้วก็สั่งซื้อได้ทาง Shopee หรือทาง LAZADA นั่นเองนะทางลิงก์ที่อยู่ด้านใต้คลิปนะครับสำหรับครั้งหน้าผมจะมีมีดอะไรมาให้ชมกันอีกนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ร้อนมากครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ